แตกตื่นทั้งห้างตัวจริงหล่อมากๆเลยทีเดียว พระเอกแดนกิมจิได้ทำเอาห้างแตกเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ล่าสุดโผล่เที่ยวไทยในเคซี่แต่โคตรหล่อๆเลยล่ะค่ะ เดินทางมาพักผ่อนหย่อนใจที่ประเทศไทยอีกแล้วหนึ่งอีกคนแล้วซาสำหรับพระเอกหนุ่มอุนโชอาวอนที่เจ้าตัวนั้นก็ได้โพสต์คลิปของตนเองอยู่ที่อินสตาแกรมขณะที่เดินทางเจอป้ายโปรดที่โมทิซีรีส์เรื่องเล่าของตนเองที่ห้างดังใจกลางเมือง ภาพมาก่อนและแวะถ่ายคลิปนั่นเองพร้อมกับเชียร์แคปชั่นภาษาเกาหลี แปลไทยว่าหนึ่งในประเทศไทย ที่มาแม้ว่าจะอยู่ในหนุ่มอุนอาวอนนั้นก็จะอยู่ในลุคสุดๆชิดแต่มีแฟนๆคลับนั้นก็ยังจำความหล่อของเขาได้อย่างดีค่ะ และแต่ว่าความหล่อส่วนตัวในการมาเที่ยวครั้งนี้ และก็อีกหนึ่งโพสต์ที่คุณโชวันนั้นก็ได้โพสต์และทะเลพร้อมกับมีรูปภาพพากันอวดแฟนๆเรียกได้ว่าคลิปนี้แฮปปี้สุดๆเลยค่ะ